สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนสวัสดีซีช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ใกล้เลยพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับผม แม่มาพบกับหม่องทุบหม่องกอครับพี่น้องตั้งแต่เช้ามาก็เร็วมากนะครับทีมงานน่าใช้นะครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วแล้ว
อันมันบ่
ฮะ
อันซุ่มของเสียเขาจะบ่เอาหรอกมันบ่
บอจะไปได้แล้วเบิ้งแล้วจะไปได้แล้ว
เขาถิ่มแล้วเขาบอกแล้ว
แม่นเหลือแต่อันเอาอันเอาให้ เครื่องปั้นทำน้ำนะเครื่องปั้นอุ่น
ซุ่มนั่นบ่เขาบอกเห็นบ่
แม่นกะทิ
บ่ซุ่มที่ตอบจะไปเอาใส่นะ
มันใส่ไว้แล้วไปขยายเลยขยายหมดแล้ว
ผมเป็นขยะเลย
ใช่คือว่าประตูเราใช้ได้อยู่นะใช่กำลังแกะครับพี่น้องนะครับ ใช่กำลังแกะอยู่นะครับผม ฮะ
พิจารณาไปเลย
ออกเลยแล้ว ทั้งผี โทรทั้งผีแล้ว
อันซุ่มนี่มัน มัดลงไปก็หมด
แมนแมวไว้ก่อนเท่ากัน
ตู้นี่เห็นบ่
แมนแมน
หาที่เนาะ
ครับผม แต่พี่น้องที่รีโนเวทขั้วใหม่ครับพี่น้องโอ้เร็วครับพี่น้องทีมงานใช้เร็วมากนะครับผม สร้างมากเลยตอนนี้ วันนี้คาดว่าจะเสร็จหมดนะครับ วันนี้นะครับ ทุบเพราะว่าเหลือบ่หลายครับผม เหลือบ่หลายทุบแล้วก็จะได้เก็บทำความสะอาดครับพี่น้องนะครับ เก็บทำความสะอาด เครื่องซักผ้าก็ได้ออกไปก่อนเดี๋ยวเขาจะได้ขยับเอาลงไปข้างล่างก่อนครับพี่น้องนะครับ ขยับไปลงข้างล่างนะครับผม ฝ้าก็ใช้ได้นะครับผมฝ้านะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ พวกกบตัวนี้แพงนี่นี่ ยังหนานี่ เนาะ แพงอยู่แพงอยู่ พอของใช้ได้ที่เก็บไว้ครับพี่น้องของที่ใช้ได้เราเก็บไว้นะครับผม เนี่ยหนาแล้วจะว่าไปเนาะ หนาอยู่ครับพี่น้อง ของที่ใช้ได้เราคือเก็บไว้ใช้งานต่อไปนะครับผม
ว่ามันเรื่องมา
ตื่นแล้วล่ะโทรหารถ พอส่งสอบแล้วส่งไลน์มาอยู่โทรหารถแล้วตื่นแล้วล่ะ
ไอ้บ้านไล่ซื้อคนมันก็รวมถึงใจมัน หาเลยวะ ก็กดก็ไม่กดถึงอีหยังมันตามหรอ
โท รล่าสุดบ่
นั่นเราปกติมันขึ้นบักมันบ่ขึ้น ตายเลยโทรศัพท์ไปบ่
<laughs>
ตาย ไล่ซื้อก็บ่
ปิดเครื่องเปิดเครื่องไหม
บ่
ปิดเครื่องเปิดเครื่องไหมก่อนเพราะว่ามันร่วน จะได้เครื่องไหมคือ <laughs> ดอกกัน มันร่วนมันร่วน
จะจับสลากได้นี่มันเอาเครื่องสลาก
โอ้ตะพูนอ่ะปาดขึ้นทนเห็นนะ
เจ้าปีข่อยเมาเหล้า
ปาดจักปีแล้วน่ะ
3 ปี
ปาด ทนเป็นทนครับ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วถือว่าเร็วมากนะครับทีมคน ทีมนะแซ่เป็นหลายคนครับพี่น้องมีหลายคนครับก็เลยเสร็จเร็วนะครับผม เดี๋ยว ทุบออกก็กว้างก็เการ้ายนะครับเนาะ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ใช้ได้ก็จะลื้อออกพี่น้องนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะใช้ได้อยู่นะครับก็จะได้ลื้อออกไปไว้ข้างล่างนะครับผมนะครับได้สร้างมันลื้อออกครับพี่น้องนะครับ ลื้อหม่างข้าวแล้วนะครับหม่างนะครับมันคือกอนะครับ หั่นหม่างทุบข้าวเดียวนะครับ คือหม่องลง ของชุดเก่าครับผมสร้างหน่อยครับสร้างตึงทุบตอนข้าวเดียวกันแล้วครับผมทุบสองคนนะครับ พอเด็ดแตกแล้วก็ลดลงมาอีกแล้วครับพี่น้องนะครับทุบง่ายกว่ากอเยอะเลย ฝากันแล้วว่าแหละครับฝานะครับเอาลงมาหมดแล้วนะครับอันนี้แซ่บไปแล้วพี่น้องนี่จะเก็บทิ้งนะครับผมฝาเป็นอลูมิเนียมครับพี่น้องเก็บทิ้งนะครับ อันนี้ก็ทุบแล้วสองช่องอันนี้ก็เอาออกนะครับเอาออกหมดเลยสอง แล้วก็ ห้องน้ำก็ออกให้โล่งไปเลยนะครับผม โล่งไปเลยครับพี่น้อง เซนรีโนเวทห้องครัวใหม่ครับผม กว้างกว่าเดิมอยู่นะครับ ทุบหอพักเก่าของทีมงานนะครับผม เพื่อจะรีโนเวททำเป็นห้องครัวให้ทีมงานให้กว้างก็กอครับพี่น้อง ให้มันกว้างกว่าเดิมครับตอนนี้นะใช่กำลังโทรหาบอสนะครับผมโทรหาบอสเพลอยู่นะครับผมว่า ไปแบบไหนต่อแล้วครับพอไปแล้วครับพี่น้องพอโทรปรึกษากันตลอดครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับน้องเอ ครับผมฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อทีมงานเขาละ โอ้ค่ะ ยุบเลยครับพี่น้อง เพื่อนเลยนะ อันนี้ห้องพี่หนิงนะครับ ห้องพี่หนิงธีรกรกับห้องน้องเต้ยรังสิมันนะครับผม ตอนนี้เก็บของสิใช้ได้ออกไปแล้วครับผม ช่างน้อยเก็บของไปไว้ด้านล่างแล้วนะครับมันก็เหลือแต่เหลือบ่หลายครับพี่น้องเหลือแต่กระเป๋าแต่งหน้าของพี่หนิงธีรกรนะครับเก็บออกไปไว้ด้านล่างแล้วนะครับผม ด้านหน้าคือทุบทะลุกันเบิดนะครับผม จังกว้าง ครับผม ได้เอามาเลยใส่เลยเดี๋ยวไปเอากุญแจให้ เอาไปเฮียนจอยมาโอเคได้ เดี๋ยวไปเอากุญแจให้
เพื่อนนั้นแสนเลยนะ
ได้โอเคครับผมมันเดียวกันดีทุบแล้วเคี่ยวก็เล่นมันอ่ะ
เพื่อนนั้นแสน
มือจะเสียว่ากันแม่งก้อยแม่งบ่
ตุ้มขยะตุ้มหยังบนเที่ยวให้เบิดนะ
ครับผมอันนี้ไม่จะเป็น เอาไปสอบอะไร สอบอะไรผู้สอบเป็น
ข้าบอก
แมนเอาไปเลย
เจ้าเอาว่าเอาไปเลยเจ้า
ฮะ บัวเขาบุตรสอบมาเป็น
ไปเอากัน
<laughs> ต้องไปใส่เลยที่น่ะ
ทุกคนที่ให้แฟนด้วยนะมันไม่อยู่
ครับผมเดี๋ยวผมไปเอาแจรถตอนเดียวมาให้
นะ
มันนี่คือจะเอาบอกนะใช่ว่าสีเขี้ยวออกให้แปลเลยนะครับพี่น้องเอารถไถที่มันมีหน้าจกครับพี่น้องหน้าตักครับผมมันมาตักใส่รถหกล้อครับพี่น้องนะครับเนาะ เคลียร์พื้นที่ให้เสร็จเลยนะครับวันนี้ จะได้กอจะได้เฮ็ดจะได้กระซิงจะสิเบิ่งกันอีกครั้งชิ้นหนึ่งครับผม
ไปห้องขอหลงตุ่ม
โอ้ต่อไปอีกวะล่ะอันตัดบ่เล่นบ่
ตัดมาหันมาเอาแล้วติดบ่
อ๋อนี่บ่ติดตัว
ไม่ถามมาเจ้าติดอยู่บ่
ติดมันไปหันเช่นนั้น
ติดแล้วนั่นน่ะ
ให้เราไปสร้างไฟอยู่ไกลอยู่ เร็วมาก
เอาเรียวไปสู่กันแล้วมัน ว่าไปแล้วเนาะที่จะขึ้นเงินกันเนาะ
เนี่ย
ที่เราไปโหลดมา
สอบบ่ได้แล้วหนาเนาะ ชิมรถ ต่อบ่อะไรไปใส่สลิงได้บ่นั่น เออไปใส่สลิง <laughs> นั่นเอาไปใส่สลิงเจ้าเขาดีนั่น เอารถสลิงใส่ได้ ครับตัวนี้เชฟทีมเรามันขาดไปแล้ว เดี๋ยวสิสักหน่อยเจ็บภาพบรรยากาศแล้วก็จะเอารถตอนเดียวมาใส่ของ จุ่มไหนที่ชิมก็จะไปชิมบ่อขยะนะครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็ที่ค้นไปไว้บ้านนะใช่ครับผมเนี่ยเผื่อว่า มันสิใส่ได้อีกครับผมนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใส่แล้วครับผมเพื่อนะใช่เป็นแนวเห็ดอย่างอื่นนะครับผม เก็บขยะหรือเก็บแก้พื้นที่ครับพี่น้องนะครับเนาะ เลยเก็บเบาะโซฟาเก่าแล้วก็จะไปทิ้งขยะครับพี่น้องวันนี้ครับโซฟาเก่าแล้วนะครับ แต่ทิ้งขยะมันขาดไปแล้วครับผมนะครับ ขาดหมดแล้วนะครับผม นั่นนี่กระทุบครับผมนั่นนี่กระทุบบอก แต่ก็ฝั่งนี้ไม่ทุบนะครับฝั่งนี้เก็บไว้ครับฝั่งนี้เก็บไว้ครับพี่น้องเก็บไว้ครับผมเพราะว่ามองเข้ามาจะมาเห็นขั้วที่ยังห้องครับผม ทุบตั้งตรงนี้แหละ ต่อกอมันนี่มัน ทีมสร้างพอนี่แหละครับก็เครื่องมือครบแป๊บเดียวก็แล้วเพราะหลายคนนะครับเนาะ สร้างมาก <laughs> สร้างมากสร้างมาก โอ้กวางกองนะขั้วเนาะ แบบกวางเลย นั่งกินข้าวสบายแล้ววันนี้ บรรยากาศดี
สร้างคนสร้างกับว่าสร้างเลือกก็เลือก
สร้างมากมากสร้างลื่นลื่นมา สร้างก้อกับก้อบ่ <laughs> แต่ว่าบ้างมันขึ้นเร็วแถวจะว่าปะให้ปังมั่งขึ้นเร็วแถวจะว่า เออทุบเขาเดี๋ยวลงเลยเนาะ เขาเดี๋ยวลง
ก่อนนี้เอา
คือบอกให้กวาดเป็นหน่อยครับผมเพราะว่าจะได้ใส่รถตักได้ครับเนาะ รถตักเป็นรถตักคูโบต้าสีสมๆครับผมที่มีแนวตักสีตักใส่รถ หกล้อนะใช่ไปทิมที่บ่อนะครับ ไปทิมบ่อมองเนี่ยครับผมด้านหน้ามันเป็นหลุมเนี่ยครับผมนะครับ แล้วพี่น้องเหลืออยู่บ่หลายกันแล้วครับผมมันนี้เคลียร์พื้นที่ให้แล้วบ่แล้วครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อนะครับขอบคุณของคน FC ที่เขามาติดตามรับชมช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับผม นะครับเดี๋ยวช่างน้อยขออนุญาตแปะกุญแจแล้วเอารถตอนเดียวมาใส่ ฟ้า ตัวนี้เอาไปไว้มันใช่กันนะครับผมเพราะว่ามันจังสิ ได้ครับผม โอเคครับผมทุกท่านเขาก็มาโชคดีเป็นไทยลำรวยสวัสดีครับ